ส่วนตัวด้วยนะ ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมKUNMAN GAME CHANNEL นะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The FinalTake ใน part ที่ 2นะฮะ เฮ้ย ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับ โอ้เขาเรียกว่าวิ่งกันแบบสภาวะกดดันโคตรๆนะฮะ แม่งวิ่งหาของมาด้วยแล้วก็มืดก็มืดนะผม แล้วก็ โอ้ยแล้วไอ้บ้านั่นก็วิ่งไล่ตามหลังมาติดๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่ 2 กันดีกว่า ใน chapter 3 ไป <laughs> โอ้ยวันนี้จะเจออะไรวะเนี่ยกู
Who was that? And why would someone keep a tape of that here?
อ๋อนี่มันเป็นเหตุการณ์ สลับกันฮะ
Odd.
ต่อจาก เอ้า ต่อจาก chapter แรกครับผม เอ้ย ใช่ chapter แรกไหม chapter แรกครับผม ใช่ไหมที่ chapter แรกเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเราก็มาจบตรงทีวีนะฮะ
My head. What happened? Who? What was that? Where am I? Screw this place. I just want to go home.
ทำไมมาตื่น รู้สึกว่าเจอ ไอ้เงาดำๆเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็สลบไปมาตื่นอีกทีตรงท่อระบายน้ำครับผม เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้คิดว่าน่าจะตันนะฮะ โอเค ขอบคุณมากฮะ ที่มีทางให้ไปแค่ทางเดียวนะฮะ คือถ้ามันสลับซับซ้อนมากนี่ผมโคตรเกลียดเลยเกม เอ้ยนี่เข้าได้ว่ะ โอเคฮะ
Ugh, smells like shit down here.
ห้องนี้เหรอ
Are those photos of me? They are. What? Why are there photos of me as a baby?
มันเป็น รูปเด็กนะฮะ เด็กทารก มันคืออะไรกันแน่วะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันเนี่ย เข้าไม่ได้นะฮะ ตรงนี้เข้าไม่ได้นะ แล้วก็มันต้องใช้อะไรหรือเปล่า เข้าไม่ได้นะ มา เข้าไม่ได้ก็กลับครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหายใจลึกๆก่อน เอ้า ประตูตรงนี้เปิดเฉยเลย เมื่อกี้มันปิดอยู่นะ ผมว่า chapter ของผู้หญิงเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ ง่ายกว่า chapter ของผู้ชายฮะ คือ chapter 1กับ chapter 3เนี่ย เอ้า ผ่านแล้วเหรอ อีหยังวะ ทำไม chapter นี้มันสั้นจังครับผม หรือว่าอย่างไร อ๋อ ต่อคิดว่าน่าจะเป็น chapter ต่อนะ
Finally, out of that disgusting place. Ugh. This better lead me out of this place. I just want to go home.
เอาขึ้นไปเลยขึ้นให้สุดขึ้นให้สุดขึ้นให้สุด เฮ้ยทำไมผมหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะผม เล่นเกมแนวนี้แล้วมันเก่งว่ะเฮ้ยบอกตรงเลย คือผมเป็นคนไม่กลัวผีนะผมบอกตรงเลยนะ แต่ผมไม่ชอบความกดดันของเกมอะฮะ <laughs> โอ้โหศพ ตันครับ ตันหมด เป็นห้องเก็บศพนะครับผม เดินย้อนกลับใช่ไหมเฮ้ยนี่กันหนังสือ
Wow, this nurse lost her mind, getting attached to each baby she helped deliver.
เอ้าประตูเปิด เฮ้ย ถอนหายใจเฮือกๆเลยผม
This place looks old and run down.
ถ้าใครจะอ่านก็ ลอง
What was that?
เสียงเฮี้ยอะไร ไม่นะ ไม่นะ ออกไปไม่เจอนะ อ๋อประตูเปิดประตูเปิด
What the fuck? Why is there a prison right next to a hospital?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นตัวอะไรอยู่ใต้กระไดวะ ใช่อย่างที่ผมคิดไหมไม่ใช่นะโอ้เห็นอะไรก็หลอนไปหมดเฮ้ยผมว่าที่นี่มัน เหมือนจะเป็นโรงพยาบาลก็จริงแต่ว่ามันเหมือน เป็นคุก เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน นี่ไอ้เหี้ยพวกนี้อีกแล้วมาแนวนี้อีกแล้วหาของอีกแล้ว วิ่งรัวๆเลยแต่ก็ยังดีกว่าไอ้ตรงเมื่อกี้นะฮะ อันนี้หากระดาษ10แผ่น ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่มันถือกล้องไปด้วยแม่งไอ้นี่มากครับผมเอ้ยวิ่งได้นี่วิ่งได้ เอ้ยวิ่งได้ผมไม่กลัวเลยอย่างงี้ ง่ายๆครับ เบเบ ถ้าไอ้ถือกล้องแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะแล้วก็วิ่งไปถือกล้องไปนี่แบบ ไอ้นี่มากเลย โอ้โหนี่หาแบบรัวๆเลยดีกว่า เอ้ย เอ้ยตรงนี้ทางตัน เราต้องพยายามอย่าทำตัวให้อยู่ในที่เป็นทางตันนะฮะอันตรายมากเฮ้ยนี่ตันหมดเลยนี่หว่า เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว เอาเฮ้ยตันหมดเลย กระโดดข้ามได้ไหม หักลงแบบดิจิตอลโอ้ ต้องกูลงแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เดี๋ยวนะ ยังไงก็ได้นะฮะ แต่อย่าพยายามทำตัวให้จนมุมนะฮะเกมนี้ เฮ้ยผีมันตามมาแล้วผีตามมาแล้วเว้ย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรลงไปชั้นล่าง เหลือกระดาษอีก5แผ่นเอง ตันไหม อันนี้มีแผ่นโอ้โหดูเฮ้ยเกมมันเหมือนกับมันให้เราบังคับมันอยู่ทางที่ทางตันนี่หว่าแต่กัน ต้องรีบขึ้นนะ ไม่งั้นเจอผีนะนั่นไงกูว่าแล้ว ขึ้นบนครับขึ้นบน รัวๆไอ้เหี้ยแล้วก็มาตันตรงนี้อีก ผีอยู่ไหน ผีอยู่นี่ เหลือกี่แผ่นหกแผ่นหกแผ่น หกแผ่น หายังเร็วครับผม ถือว่าง่ายนะด่านนี้ถือว่าง่ายนะฮะ เทียบกับไอ้ด่านเมื่อกี้แล้วไม่ยังโหดเลย มืดก็มืด เอ้ย กระดาษ เฮ้ยมันอยู่ทางนี้อ้าว
What the fuck? Why is there a prison right next to a hospital?
เริ่มใหม่หมดเลย ชิบหายแล้ว โอ้ย เฮ้ย ชิบตามหลังมา สัตว์ <laughs> โอ้ยตาย แต่ก็ยังดีกว่าไอ้ chapter 2นะผมว่านะ ดูหารัวๆเลย มึงเปลี่ยนกล้องได้แล้วล่ะหาเอ้ยตาลายชิบหายเลยกูตอนนี้ ผีตามมาผีตามมา ผีตามมาติดๆครับเราก็ต้องวิ่งหาแบบรัวๆนะครับ ดิจิตอล ตามมาแล้วตามมาแล้วห้องนี้มีห้องนี้มี โอเคโอเคขึ้นบนครับ ผมจำได้ว่านี่ห้องนี้มี โอเครีบไปครับ <laughs> เราจะไม่ปล่อยเราจะไม่อยู่ให้มัน ไอ้นี่นะ ห้าแผ่นแล้ว เฮ้ยขึ้นมาแล้วมันขึ้นเอ้ยขึ้นมันขึ้นมาแล้วก็ลงเลยครับผม อย่ารีบร้อนไปนะครับเกมนี้ มันขึ้นมาแล้วก็ลงพอเราลงแล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ไหม ห้องสุดท้ายมีกระดาษจำได้ อย่างเร็วครับอย่างเร็ว อย่างเร็วครับก่อนที่มันจะลงมาไม่งั้นเราจะถึงทางตันนะฮะ มันอยู่ไหนละอยู่ไหนละอ่ะมันลงมาแล้วเว้ยมันลงมามันลงมามึงลงมากูขึ้นเอาเลย ผ่านแล้ว เล่นอะไรจับกับผีซะแล้วกู เอ้ยนี่ห้องนี้มีห้องนี้มี มันจะเก็บรูปเด็กไปทำหอกอะไรวะเนี่ย ขึ้นชั้นบนแล้วเว้ย นี่เร็ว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  เลขกี่แผ่นนะ8 9 10รีบลงเลยครับตรงนี้เป็นทางตัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลข2แผ่นมันอยู่ไหนวะ เลข2แผ่นครับผม โอ้ยกระดาษอีก2แผ่น เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ไม่มีแน่ครับตรงนี้ไม่มีแน่ ห้องนี้ก็ไม่มีแน่ ไม่มีครับไม่มี เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ามึงขึ้นมากูลงอ่ะเด เฮ้ย อีกแผ่นหนึ่งว่ะ อยู่ไหน ต้องใจเย็นต้องใจเย็นเฮ้ย นี่มันเดินมาทางนี้มันเดินมาทางนี้กูวิ่งไปทางนั้น <laughs> เอาสิ วิ่งไล่จับกับผีแล้ว ข้างล่างไม่น่าจะมีนะฮะ เดี๋ยวผมต้องมองหาดีๆเนี่ย เอ้าทำไมกูไม่เปิดไฟฉายเนี่ยกูงง มันเดินมาแล้วมันเดินแล้วไอ้หาเล่นไม่ยอมเปิดไฟฉายแล้วเมื่อกี้ไม่น่ามันมืดจัง ตรงนี้มีปะไม่มี เฮ้ยอยู่หลังประตูนี่ป่ะบางทีชอบซ่อนอยู่หลังประตู มันมาแล้วมันมาแล้ว ดูอีกทีนะฮะ สเต็ปนี้ ไม่มีว่ะขึ้นเลย เดี๋ยวก่อนมันอยู่ตรงไหนละเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นขึ้นไปข้างบนฮะ โอ้ย เหลือแผ่นเดียวครับผม อยู่ไหนเนี่ย ต้องวิ่งดูตามหลังประตูทุกบานเลยนะผม บางทีมันซ่อนอยู่เฮ้ยตรงนี้ตันที่ป่าแล้วกลับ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  เฮ้ยมันเดินตามมาติดๆเลยว่ะแม่งขยันเดินที่ผายผีหาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอยู่ไหน ได้โปรดปรากฏตัวออกมากระดาษจ๋า นี่เปล่า เฮ้ย ไม่มี ไม่มี เฮ้ยอยู่ไหนวะ ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่มี เฮ้ยโอ้มันเดินโอ้ยตายแล้วเหลือแผ่นเดียวเองครับผม เฮ้ยอย่ามาตายตอนนี้นะเว้ยไม่ดีเลยนะ เฮ้ยลองขึ้นไปตรงนี้ดิ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว แต่ข้างบนมันไม่มีอะไรข้างบนไม่มีก็ลงสิครับ อย่าอยู่นาน เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โหนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ แล้วก็ไดแผ่นหนึ่งหาไม่เจอฮะ เฮ้ยนี่ผมพยายามมองหาทุกที่นะ เล่นแบบใจเย็นนะ สายตาสอดส่องนะฮะ ไปให้ทั่วนะฮะ อยู่ห้องนี้เปล่า มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วนะ มันลงมาแล้ว เราจะมาเสียเวลากับกระดาษแค่แผ่นเดียวเนี่ยนะ ใจเย็นนะยังไงผีตัวนี้มันก็เดินเชื่องช้ามากครับ เฮ้ยผมว่าผมเข้าทุกห้องแล้วนี่หว่า ห้องใต้กระไดเนี่ย เข้าหมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนผมว่ามันต้องมีห้องไหนที่มัน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาผมขึ้นครับผม ลองขึ้นไปชั้นบนสุดดูนะ ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ห้องบนสุดนะ โอ้ย กล้องมันก็ไอ้นี่มากครับผม แม่งลายเป็นอะไรเลย เฮ้ยรีบลงเลยรีบลงเลยเดี๋ยวมันมา เฮ้ยนั่นไง
What the fuck? Why is there a prison right next to a hospital?
โอ้เริ่มใหม่หมด เลย ตรงนี้เหรอ ลงไปข้างล่างก่อนเลยฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องผ่านให้ได้ฮะ นั่นไงนั่นไงลงมาเจอเลยฮะ วิ่งก่อนแล้วครับ ตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหม มา มา ตามกูมา <laughs> ตรงนี้แผ่นหนึ่ง โอ้ย ไม่มีห้องนี้ก็ไม่มีห้องนี้ไม่มี ตาลายหมดแล้วกู ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนี้ก็เก็บไปแล้ว โอเค โอ้มันเดินมาแล้วเดินตามมาแล้วฮะเดินตามมาแล้วฮะ โอเค โอเค เคลียร์ ขึ้นไปดูชั้นบนฮะ ไม่มีครับ อ่ะโอเค ไป ห้องนี้ก็ไม่มีห้องนี้ก็ไม่มีห้องนี้ไม่มีเฮ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้มี ไปทางนี้ครับไปทางนี้ไปทางนี้ อันนี้นี่ห้องนี้มีห้องนี้มี เร็ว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  อย่าทำตัวให้ตกอยู่ในทางตันนะฮะ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาหน่ะมาเดินมาแล้วมาเดินมาแล้ว เดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับเอาตรงนี้ตันชิบหายรีบวิ่งเลยเฮ้ย เก็บก่อน โอ้โหเฉียดหลังมานี่เดียวลงเลยครับลงเลยครับลงเลยครับ ลงมาแล้วลงมึงลงกูขึ้นนะเด้ ลงกูขึ้นตรงไหนตรงไหน เอาเฮ้ยตรงนี้มันตันเนี่ยเอากูลงอีกทีอ่ะ <laughs> วุ่นวายชิบหายชีวิตมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ล่างอยู่ล่าง ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น8 เฮ้ยนั่นผมเห็นตรงนั้น ผมเห็นตรงนั้น แผ่นหนึ่ง เฮ้ยนี่แผ่นหนึ่งนี่ไง นี่ไง90นี่ผมเห็นแผ่นหนึ่ง10แล้วไง เอา10แล้วทำไมไม่ผ่านวะ เดี๋ยวก่อน ให้ทำอะไรกัน ผีหายไปแล้วครับ ผีหายไปแล้ว โอ้นี่ประตูนี่เปิด
Wait, is that why she's after me?
โอ้ ย
Was I born here? Did she trick me to come here?
มันเหมือน เป็นโรงพยาบาลตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กอะฮะ
Does she think
เห็นไหมมันมีกรงร้อง เอ้ยเขาเรียกกรงเลี้ยงเด็กอะ
I'm her child? This is crazy. I sound crazy. Why would my parents lie to me? It doesn't matter. I'm done. I'm leaving this fucked up place. Fuck this job. Fuck that nurse.
เอาโวยวายใหญ่มึง โอ้ยแม่งกว่าจะผ่านได้
I'm just your typical girl.
อ้าว
I come from a small town. Hell, most people can't even find it on a map.
อันนี้ใครวะเนี่ยที่โดน
No one ever planned to leave my town, but I wanted to be different.
ลากเนี่ย
I didn't want to close my eyes and wake up with regrets. So I left. I tried to make it big in the city, make a name for myself, a career. I wanted to help people. I wanted to help those who couldn't help themselves. Something I wish someone did for me. But I failed. I failed myself, my family, my father. It's been 5 years since I left, and since then I've had about 10 jobs. I've gone from maid, waiter, assistant. You get the idea. I studied to be a nurse, but I could never get my foot in the door. No one would even give me a chance. Well, not yet anyway. But this is my last chance. I heard back from a job, a nursing job in a private hospital. Strange thing is, I've never heard of it. Well, not officially anyway. The pay may not be great and the location was strange, but it was my only shot, my last chance before I pack it in and head home. I had to prove to myself I could change things. I could prove my family wrong and make my father proud. It may have been a mistake, but we all live and learn.
โอเคครับ <laughs> ก็จบจนได้นะสำหรับเกมนี้ฮะ The FinalTake นะครับผมก็เป็นเกมอินดี้นะฮะ แล้วก็ เขาเรียกเป็นแนวเกมอินดี้สยองขวัญแล้วกัน เป็นเกมเล็กๆนะฮะ โอเคเขาเรียกเป็นโปรเจกต์เล็กๆแล้วกัน ก็ทำออกมาได้ตื่นเต้นมากๆนะ ก็เล่นแล้วมันก็ ระทึกมากครับ โดยเฉพาะไอ้ chapter 2เนี่ยคือแบบผมบอกตรงเลยโคตรบรรยากาศเลวร้ายมาก <laughs> โอเคครับผม ก็ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ลองไปหาเล่นเอาแล้วกันนะผม ก็สำหรับวันนี้ฮะ ต้องขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนละกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าชอบ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย